เหมาของคุณลุง คุณลุง มีกี่ถุงคะ
หลายถุงอยู่เลยครับ
เอามันเลย
นะ
เอามันเลย
ย่า
จริง
สาม สี่เอาใหญ่นะ
เอาถุงนับก่อน
สี่
โอเค
สอง สาม สี่ สี่ ห้า
โอ้ยข้างมือเท่าไหร่คะ
สิบห้า
สิบห้าอันทั้งหมดกี่บาท
ข้างหลังเอาวะ
ข้างหลังคืออะไรอ่ะ
สายไหมคือกันเหรอ
เอาหมดเลย เออ เท่าไหร่ เต็มรถเร็ว ขนมเต็มหลังรถเลยทีนี้ ยี่สิบกว่าถุงจุกๆ
ค่าขนมทั้งหมด สามร้อยแปดสิบ นะคะแต่ต้องคุณลุงเลยห้าร้อยแล้วเราก็ไปแจกกัน นี่ก็ที่เอาไปแจกนะคะ ไม่รู้จะเอาไปไหนก็เอาไปให้เด็กอนุบาลที่เทศบาลเขาไป